คาวบอย น้ำปู น้ำปูนี่คือ อะไรพี่นุ
น้ำพริกน้ำพริกของทางเหนือ
เหมือนน้ำน้ำชุบทางใต้หรือเปล่า
น้ำพริก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปูปูเขาใช้ปู
คล้ายๆ
ปูนา
กะปิแหละ แต่
อ๋อ
อ่า
ใช้ปูนะมาเคี่ยว
อ๋อเป็นน้ำปู
อ่าน้ำปูอ่า
น้ำปู
ปู
คาวบอยน้ำปูถ้าเป็นภาษากลาง
อ๋อแต่มาทางเหนือก็ต้องเป็นปู
น้ำปูน้ำปู
ปู
ปู
แล้วแล้วทำไมต้องเป็นคาวบอยนี่ล่ะ คือเราที่เมืองนอกเขากินอะไรฮะ
เขากินเขาเขากินพิซซ่ากินสเต็ก
คาวบอยเนี่ยสเต็ก สเต็กกัน
ของเราคือ
ดนตรีเป็นส่วนผสมทางวัฒนธรรม
อ่าเราเรากิน
เออ
อ่า
ระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกกับตะวันออกล้านนา
ก็เป็นคาวบอยมาแต่ทางนี้เรากินน้ำ
เออ
มันมีครับ
ปู
เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่านะ
อ่า
ย้อนอดีตไป
อ่าฮะ สามสิบปี
เมื่อ น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนั้น
สามสิบปีนะ
ของที่แก
สมัยนั้นอ่ะ
แก
ด้วยความที่ที่ผมอ่ะ
ผมยังหนุ่มอยู่เลย
เก่งนะอย่างเขาบอก
ผมชอบคาวบอยดูหนังคาวบอยแล้วก็
ผมยังหนุ่มอยู่เลย
เราอยากจะเป็นคาวบอย ตอนนั้น
ไม่ได้ซักเลย
ผมไปเล่นดนตรีนะเล่นดนตรีอาจารย์ Morgan เนี่ย
ครับ
เล่นเล่นในเมือง
ก็นี่แหละเนี่ย
แล้วทีนี้ก็
อย่างนี้เลย
มาเห็นม้า
เยอะแยะเลย
ม้าแกบ
อ๋อม้าแกบนี่ไม่ใช่ม้าตัวใหญ่ที่เรา
อ้าว ไม่ใช่เป็นเป็นม้าไทยม้าไทยม้าพื้นเมือง
อ่า
ผมไปเห็นแล้วผมก็เลยไปขอเขาขี่
อ่า
ลุงขี่ได้ไหมเราก็ไม่เคยขี่นะ
อ่า
เราคิดว่าเอ้ยเราไปนั่งบนหลังมันมันก็กูหนีบขาไว้ก่อนแล้วก็ขี่
อ่าอ่าอ่าเออ
จนมีตังค์ช่วงนั้นมีเล่นดนตรีไง
มีตัง
ก็เลยไปซื้อ
ซื้อม้า
ซื้อม้ามา
ม้าแกบนั่นเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
ม้าแก่ไปตัวนั้นแล้วก็เลยเอามาขี่
วันนี้มันเป็นเพลงไงเนี่ย
ขี่แล้วก็ขี่มาเรียนมั่งขี่ไปตลาดมั่งบางวันก็จะมีงู
อ่า
งูชื่อมะลิ
ไอไอไอที่ม้าที่ขี่นั่นน่ะคือม้าแกลบเหรอ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็การแต่งตัวไม่ใช่อย่างนี้
นะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้ in trend ละ กันเราก็แต่งตัวแบบ บ้านนอกอ่ะ
ยังไง
ก็เลยแล้วช่วงนั้นผมพูดถึงพี่อัจฉริยะสุภาวสิทธิ์
ครับ
ซึ่งคิดว่าเป็นปูชนียบุคคลของของ
ดนตรี
นักดนตรีของดนตรีทางเหนือนะฮะ
ครูแก๊ครูแก๊สนี่นะ
ครับ ถึงตอนนี้ท่านเสียไปละ
ครับ
ตรงนั้นก็เล่นดนตรีด้วยกันกับ แกก็เลยเอ้ยไอ้นุเดี๋ยว พี่เขียนเพลงให้แก
อ่า
ก็เลยเอาเรื่องราวของผมเนี่ย มามาเขียนเป็นเพลงชื่อเพลงเนี่ย
คาวบอยน้ำปู
ใช่
วงก็วงคาวบอยน้ำปูด้วยนะ
อ่า
โอ้โห
ใช่ ก็เลยเอามาเขียนเป็นเพลงก็เลยเป็นที่มาที่ไปของของเพลงนี้
อ๋อ
อ่า ผมก็เลยกลายเป็นคาวบอยน้ำปูนะนี่คือที่ไปที่มา
ใส่เสื้อยีนอะไรนะ
ที่ผมจะจะถาม
ใส่เสื้อยีนแล้วก็ฮ้อนเหลือหลายมันมันร้อนนะ
ติโอ เออ
อ่าในก็อยากจะเท่ไงร้อนก็ต้องเท่ไงอ่า
อยากวาดลวดลายแบบชันบอลสัน
ใช่ใช่ใช่
ลดน้ำหนัก
อ่าหนังหนังขายยาหนังขายยาเขาเอาเอาหนังฝรั่งฝรั่งหนังคาวบอยมาแล้วก็ไปมองก็เฮ้ยกูสักวันหนึ่งกูได้
เออ อ๋อนี่คือที่มา
ใช่ใช่
คาวบอยน้ำปู
วันน้ำปู
อ๋อ จริงๆแล้วถ้าอยู่ที่นู่นเราอาจจะกินไก่ทอด
ใช่กิน
<laughs> พิซซ่า
ทอดกินสเต็กใช่ใช่
สเต็กแต่ที่นี่เรากินน้ำปูนะ
ใช่ ใช่ใช่
อย่างที่อาจารย์วิรัตบอกเมื่อกี้คือดนตรีของคาวบอยมาผสมผสานกับ
ใช่ใช่
เรื่องของวิถีวัฒนธรรมพื้นบ้านด้วยกลายเป็นคาวบอยน้ำปูคุณผู้ชมครับเรื่องราวของคาวบอยน้ำปูจะถูกถ่ายทอดออกไปในเมืองคาวบอยแม่โจ้ด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่
มาเที่ยวงานคาวบอยแม่โจ้ในงานเกษตร เก้าสิบ ปีแม่โจ้นะครับ วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ แล้วเจอกันนะครับ เย้